สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่กนกวรรณค่ะ อยู่อำเภอบางพลีค่ะนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ สั่งซื้อนะคะชุดเดรสผ้าไทยชุดเดรสผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าคะมีกระเป๋าสองข้าง มีกระเป๋าให้ด้วยทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ตัวนี้ 990 บาท 990 บาทค่ะ รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้านะคะ รับนะคะ นี่เลยกระเป๋าสวยๆนะคะ แถมเพิ่มเติมไปให้อีก1ใบด้วยค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ตอนนี้ยังมีไซส์ 40 42 แล้วก็ 44 ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจติดต่อสั่งซื้อนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินด้วยนะ บอกว่าชุดเดรสผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลน 990 บาทนะคุณลูกค้าคะเพราะว่าชุดเดรสของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีหลากหลายรูปแบบค่ะ ดังนั้นค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ สีฟ้าสีฟ้านะคะ รูปแบบงานตัดเย็บนะคะ เป็นทรงใส่สบายๆเป็นทรงใส่สบายๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะไม่เข้ารูปไม่รัดรูปนะ คุณลูกค้าขาต้องขอบอกแบบนี้ก่อนว่า ไม่รัดรูปไม่เข้ารูปนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ กระดุมตรงนี้ค่ะจะเป็นกระดุมห่วงให้เพิ่มเติมอีก 4 เม็ดนะ คุณลูกค้าขาเวลาใส่นะคะเผื่อคุณลูกค้านะคะ เวลาสวมนะคะ เข้าศีรษะแบบนี้มันจะสวมยากใช่ไหมดังนั้นค่ะคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถแกะกระดุมตรงนี้ออกได้นะคะ แล้วก็ค่อยสวมก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะจะแกะลงมา 1 เม็ด2 เม็ดหรือว่าจะแกะทั้ง 4 เม็ดเลยก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย วันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารอบอก 48 นิ้ว รอบอก 48 นิ้วได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่นำไปสวมไปใส่ไปใช้งานได้เลย สวยแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ เนื้อผ้านุ่มผิวใส่สบายไม่ร้อนค่ะ คุณลูกค้าคะแล้วการที่เราเลือกใช้เป็นสีฟ้าแบบนี้คุณลูกค้าขาสบายตาสบายใจมากๆ สบายตาสบายใจมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาเราจัดโปรให้นะคะมี4ไซส์ตอนนี้ไซส์ 48 ขายแล้วนะคะ คุณลูกค้านะตอนนี้นะคะ ที่มีอยู่ก็จะเป็น 40 42 แล้วก็ 44 ค่ะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะ ปกติใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่อย่างเช่นนุ่มเนาะนุ่มใส่เสื้อรอบอก 36 ใช่ไหมดังนั้นค่ะเวลานุ่มใส่เป็นชุดเดรสใส่สบายๆเป็นไซส์ฟรีเป็นชุดเดรส free size แบบนี้ นุ่มใส่เบอร์ 40 ได้ค่ะนุ่มใส่เบอร์ 40 ได้เลยสบายด้วยนะคะใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มพรีเมียมสุดคลาสสิกในวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบอกว่าเหลืออีกแค่ 3 ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขา990 บาท 990 บาท รวมไปถึงนะคะกระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้านะคะชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านของเรานะคะดูให้ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่กนกวรรณค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอบางพลีค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ คุณลูกค้าขาได้ใส่แล้วติดใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นทรง free size นะคะ พี่เป็นทรง free size นะคะ ตัดเป็นรูปแบบตรงแบบนี้เลยนะคะ ความยาวชุดนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 42 นิ้ว ความยาวชุดชุดนี้อยู่ที่ 42 นิ้วค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ เดี๋ยวรอคอลเลกชันต่อไปเลยว่าจะเป็นผ้านะคะ สีอะไรนะ เดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ผ้าสีฟ้ามาก็ตัดนะคะ ตอนนี้ก็ขายแล้วก็เหลืออยู่แค่ 3 ไซส์เท่านั้น 40 42 44 ถ้าคุณลูกค้าใส่ได้ทักเข้ามาโทรเข้ามานะ 990 บาท แล้วก็ได้รับกระเป๋าสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะ คุณลูกค้าขาจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน มาให้ดูให้ช็อปให้ชมกันอีกบ้าง เดี๋ยวรอดูรอชมได้เลย คุณลูกค้าค่ะ 990 บาทแถมฟรีกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ไซส์ 48 นะคะ เป็นของคุณพี่กนกวรรณนะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะ